อะไรทำให้คนคนหนึ่งยอมถูกเนรเทศออกจากแผ่นดินเกิด ถูกตั้งข้อหานับครั้งไม่ถ้วน และถูกตราหน้าว่าเป็นศัตรูของชาติ แต่ยังคงยืนหยัดต่อสู้มานานกว่าสามทศวรรษ วันนี้เราจะไปหาคำตอบผ่านชีวิตของบุรุษผู้เป็นดั่งเงาของการเมืองกัมพูชา สม รังษี เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่ชีวประวัติของนักการเมืองคนหนึ่ง แต่มันคือมหากาพย์แห่งการต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์ประชาธิปไตยกับอำนาจนิยมที่หยั่งรากลึก มันเต็มไปด้วยดราม่า การหักหลัง การลอบทำร้าย และเกมการเมืองที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของคนทั้งชาติ และคู่ต่อสู้ตลอดกาลของเขาคือ ผู้กุมชะตาของแห่งกัมพูชามาตลอด สี่สิบ ปี สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุน เซน เราจะมาไล่เรียงกันตั้งแต่ต้นว่า จากเด็กหนุ่มตระกูลนักการเมือง สู่รัฐมนตรีคลังดาวรุ่ง เขาเดินทางผ่านขวากหนามอะไรบ้าง จนกลายเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่ถูกไล่ล่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา นี่คือเรื่องราวของ สม รังษี เพื่อจะเข้าใจตัวตนของสม รังษี เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเขาครับ เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ในครอบครัวที่การเมืองอยู่ในสายเลือด พ่อของเขาคือ สมสารี หนึ่งในนักการเมืองคนสำคัญในยุคสังคมราชนิยมของสมเด็จเจ้านโรดมศรีนุ แต่ชีวิตของพ่อเขาก็จบลงอย่างน่าเศร้าและเป็นปริศนา หลังขัดแย้งกับศรีนุและลี้ภัยไป นี่อาจเป็นเมล็ดพันธุ์แรกของโศกนาฏกรรมทางการเมืองที่ส่งต่อมาถึงรุ่นลูก แต่ชะตากรรมก็พาให้สม รังษีไม่ต้องเผชิญความโหดร้ายของยุคเขมรแดง เขาถูกส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็ก จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างไซเอนส์ปู และได้ปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจจากอินเซแอดซึ่งเป็นสถาบันชั้นสูงของยุโรป เขาทำงานเป็นผู้จัดการการเงินและที่ปรึกษาในบริษัทใหญ่ ๆ ของปารีส ชีวิตของเขากำลังไปได้สวยในฐานะนักการเงินอนาคตไกล ขณะที่เขากำลังใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในยุโรป บ้านเกิดของเขากำลังลุกเป็นไฟภายใต้การปกครองของพลพตและเขมรแดง ประชาชนกว่า สอง ล้านคนถูกสังหาร การที่เขาไม่ได้อยู่ในประเทศช่วงทุ่งสังหารนี้ กลายเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในเวลาต่อมา จุดแข็งคือ เขามีภาพลักษณ์ของคนนอกที่สะอาด ไม่เคยแปดเปื้อนกับความขัดแย้งในอดีต แต่จุดอ่อนคือ คู่แข่งทางการเมืองมักจะโจมตีว่า เขาเป็นคนนอกที่ไม่เคยเข้าใจความทุกข์ยากของคนกัมพูชาอย่างแท้จริง
ปี หนึ่งพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้อตกลงสันติภาพปารีสได้เปิดทางให้ชาวกัมพูชาผลัดถิ่นกลับประเทศ สม รังษีในวัย สี่สิบสอง ปี ตัดสินใจทิ้งชีวิตที่มั่นคงในฝรั่งเศส และกลับมาพร้อมกับอุดมการณ์ประชาธิปไตยแบบตะวันตกที่เขาซึมซับมาทั้งชีวิต เขาเข้าร่วมกับพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดม รณฤทธิ์และด้วยโปรไฟล์ที่โดดเด่น เขาได้รับเลือกเป็นสส และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในรัฐบาลผสมชุดแรก หลังการเลือกตั้งที่จัดโดย ยู เอ็น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และตรงนี้เองครับ คือจุดเริ่มต้นของดราม่าครั้งแรกที่นิยามตัวตนของเขาในฐานะนักสู้ สม รังษีในฐานะขุนคลัง ได้ประกาศสงครามกับการคอร์รัปชันอย่างจริงจัง เขาพยายามสร้างระบบจัดเก็บภาษีที่โปร่งใส ตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็น และที่สำคัญที่สุดคือ เขาพุ่งไปที่การตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของนายทหารและผู้มีอิทธิพลในรัฐบาล การกระทำของเขาเปรียบเสมือนการเอามือไปรื้อรังแตน เขาสร้างศัตรูมากมายในพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคประชาชนกัมพูชา หรือ CPP ของฮุนเซน และแม้กระทั่งในพรรคฟุนซิมเปกของเขาเอง สุดท้ายด้วยแรงกดดันมหาศาล สม รังษีถูกปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และถูกขับออกจากพรรคฟุนซิมเปกในเวลาต่อมา นี่คือบทเรียนแรกของเขาในสมรภูมิการเมืองกัมพูชา ความซื่อตรงและอุดมการณ์เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเอาชนะเครือข่ายผลประโยชน์ที่ยังรากลึกได้จริงๆ แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับเลือกเส้นทางที่อันตรายกว่านั้น นั่นคือการตั้งพรรคฝ่ายค้านของตัวเอง สม รังษีก่อตั้งพรรคชาติเขม หรือ Khmer Nation Party ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคสม รังษี หรือ เอส อาร์ พี เขากลายเป็นกระบอกเสียงของประชาชนที่สิ้นหวังกับการคอร์รัปชันและความรุนแรงทางการเมือง เขาเดินสายปราศรัยอย่างไม่กลัวตาย โจมตีรัฐบาลฮุนเซนอย่างเผ็ดร้อน และความรุนแรงก็มาถึงตัวเขาจริงๆครับ เหตุการณ์ที่เป็นดั่งฝันร้ายที่สุด เกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขณะที่สม รังษีกำลังนำการชุมนุมอย่างสันติ อยู่หน้าสภาในกรุงพนมเปญ จู่ๆก็มีคนขว้างระเบิดมือสี่ลูกเข้าใส่กลางฝูงชน เสียงระเบิดดังสนั่น ร่างของผู้คนล้มลงเกลื่อนกลาด มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบหก คน และบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สม รังษีรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เพราะองครักษ์ส่วนตัวเอาตัวไปบัง การสืบสวนของ เอฟ บี ไอ จากสหรัฐ ชี้ว่ามีความเชื่อมโยงกับองครักษ์ส่วนตัวของฮุนเซน แต่คดีนี้ก็ไม่เคยถูกคลี่คลายในกัมพูชาจนถึงทุกวันนี้ เหตุการณ์นี้คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้การต่อสู้ของสม รังษีไม่ใช่แค่เกมการเมืองอีกต่อไป แต่มันคือการต่อสู้ที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลก นับจากนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของสม รังษีก็วนเวียนอยู่กับการสู้แล้วถี เกมกฎหมาย เขาถูกฟ้องร้องในข้อหาหมิ่นประมาทนับครั้งไม่ถ้วน ทุกครั้งที่เขากล่าวหาว่ารัฐบาล หรือฮุนเซน อยู่เบื้องหลังการทุจริต หรือการละเมิดสิทธิมนุษยชน การลี้ภัยศาลกัมพูชา ซึ่งถูกมองว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาล มักจะตัดสินให้เขามีความผิดทำให้เขาต้องลี้ภัยออกนอกประเทศอยู่เสมอ เพื่อหนีโทษจำคุก แต่การกลับมา เมื่อใกล้ถึงการเลือกตั้งครั้งสำคัญ หรือมีพระราชทานอภัยโทษ เขาก็จะเดินทางกลับมาเพื่อนำพรรคต่อสู้ในสนามเลือกตั้ง กลายเป็นวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า การรังแกจากฝั่งฮุนเซน ไม่ได้มีแต่การใช้กฎหมาย แต่ยังรวมถึงการใช้สื่อของรัฐโจมตี สร้างข่าวปลอม และทำลายความน่าเชื่อถือของเขาในทุกวิถีทาง นี่คือสงครามจิตวิทยาที่บั่นทอนฝ่ายค้านมาโดยตลอด ความพยายามในการต่อสู้ดูเหมือนจะเห็นผลเป็นรูปธรรมที่สุด เมื่อพรรคสมรังสี ตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ คือการรวมพรรคกับพรรคสิทธิมนุษยชนของนายกึมสุขา ก่อตั้งเป็นพรรคสงเคราะห์ชาติกัมพูชา หรือ CNRP ในปี สองพันสิบสอง การรวมตัวกันครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศ มันคือการผนึกกำลังของฝ่ายค้านที่เคยแตกแยกให้เป็นหนึ่งเดียว ในการเลือกตั้งปี สองพันสิบสาม พรรค CNRP ที่มีสมรังสีและกึมสุขาเป็นผู้นำ ได้รับคะแนนเสียงถล่มทลายอย่างไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาได้ที่นั่งในสภาถึง ห้าสิบห้า ที่นั่งจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ที่นั่ง แม้จะยังไม่ชนะ แต่ก็เป็นผลงานที่ดีที่สุดของฝ่ายค้านในรอบ ยี่สิบ ปี และเกือบจะโค่นพรรค CPP ของฮุนเซนได้สำเร็จ หลังการเลือกตั้ง มีการประท้วงครั้งใหญ่ทั่วประเทศ เพราะเชื่อว่ามีการโกงเลือกตั้งอย่างมหาศาล บรรยากาศทางการเมืองตึงเครียดถึงขีดสุด แต่แล้วก็มีช่วงเวลาสั้นๆ ที่เรียกว่า วัฒนธรรมแห่งการเสวนา หรือ Culture of Dialogue ที่สมรังสีและฮุนเซน หันมาเจรจากัน ดูมันว่าความหวังของประชาธิปไตยกำลังจะผลิบาน แต่ความหวังนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน รัฐบาลฮุนเซนมองว่าพรรค CNRP เป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงเหลือเกิน การรังแกแบบเดิมๆอาจไม่เพียงพออีกต่อไป และแล้วการทุบทำลายครั้งสุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้น สมรังสีถูกกดดันด้วยคดีความเก่าๆอีกครั้ง จนต้องลี้ภัยไปในปี สองพันสิบห้า จากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด รัฐบาลก็พุ่งเป้าไปที่กึนสุขา ผู้นำพรรคที่ยังอยู่ในประเทศ เขาถูกจับกุมในตอนกลางคืนด้วยข้อหากบฏ และฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดลง ศาลฎีกากัมพูชามีคำสั่งยุบพรรค CNRP ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด และตัดสิทธิทางการเมืองแกนนำพรรคกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด คน เป็นเวลา ห้า ปี นี่คือการปิดฉากความหวังของฝ่ายค้านอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่แค่การรังแกสม รังษีอีกต่อไป แต่มันคือการทำลายโครงสร้างประชาธิปไตยที่กำลังเติบโตให้พังทลายลงในพริบตา กัมพูชากลับสู่การเป็นรัฐพรรคเดิมอีกครั้งอย่างสมบูรณ์ ปัจจุบันสม รังษียังคงใช้ชีวิตลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศส แต่เขาก็ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว เขาใช้โซเชียลมีเดียเป็นอาวุธในการสื่อสารกับผู้สนับสนุน ล็อบบี้รัฐบาลชาติตะวันตก ให้คว่ำบาตรระบอบฮุนเซน และพยายามหาทางกลับประเทศอยู่เสมอ ความพยายามกลับประเทศในปี สองพันสิบเก้า ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า สม รังษีประกาศว่าจะเดินทางกลับกัมพูชา เพื่อนำการประท้วงต่อต้านรัฐบาลฮุนเซน แต่เมื่อเขาเดินทางมาถึงสนามบินกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย เพื่อต่อเครื่องไปกัมพูชา รัฐบาลมาเลเซียได้ส่งตัวเขากลับไปฝรั่งเศส โดยอ้างว่าเป็นการปฏิบัติตามคำขอของรัฐบาลกัมพูชา สถานการณ์ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า สม รังษียังคงใช้ชีวิตลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศส และยังไม่สามารถกลับประเทศได้ เขายังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองผ่านโซเชียลมีเดีย และให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศอยู่เป็นประจำ ในปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้เรียกร้องให้ประชาคมนานาชาติ กดดันรัฐบาลกัมพูชา ให้ปล่อยตัว Kem Sokha และฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศ หากถามว่ามรดกของสม รังษีคืออะไร ในสายตาผู้สนับสนุน เขาคือวีรบุรุษประชาธิปไตย คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ที่ไม่ยอมจำนนต่อเผด็จการ ในสายตาของนักวิเคราะห์บางส่วน เขาคือนักการเมืองที่มีความสามารถ แต่บางครั้งก็แข็งกร้าวและประนีประนอมไม่เป็น ทำให้พลาดโอกาสทางการเมืองสำคัญไป และในสายตาของรัฐบาลฮุนเซน เขาคือตัวปัญหา คือคนทรยศชาติที่รับใช้ต่างชาติ เพื่อทำลายความสงบสุขของกัมพูชา แต่ไม่ว่าใครจะมองเขาอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ สม รังษีได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์การเมืองกัมพูชาไปตลอดกาล เขาทำให้ประชาชนกล้าที่จะตั้งคำถาม กล้าที่จะทวงสิทธิ์ และกล้าที่จะฝันถึงสังคมที่ดีกว่า เขาคือเปลวไฟที่แม้จะถูกลมพายุโหมกระหน่ำ แต่ก็ยังไม่เคยมอดดับลงอย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของสม รังษีและฮุนเซน คือภาพสะท้อนของการต่อสู้ที่ยังไม่จบสิ้น และเป็นบทเรียนสำคัญว่า การเดินทางสู่ประชาธิปไตยนั้น ยาวไกลและเต็มไปด้วยขวากหนามเพียงใด ชะตากรรมของกัมพูชาในอนาคตจะเป็นอย่างไร คงไม่มีใครให้คำตอบได้ แต่เรื่องราวของบุรุษผู้นี้จะยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองของพวกเขาตลอดไป ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้ ถ้าเรื่องราวของเราทำให้คุณเพลิดเพลิน ก็กดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเรากันไว้ด้วยนะ